แล้วตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในรถ Ferrari คันนี้แล้วนะครับ คันนี้ก็คือติดตั้งลำโพง แล้วนี่ครับ เจ้าตัววิทยุอัลพายนะครับ สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจชาวมิลาทุกท่านพบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถสปอร์ตสุดหรูนะครับ นี่คือค่ายม้าลำพองของเรานะครับนั่นคือ Ferrari นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับก็เข้ามาติดตั้งเครื่องเสียงกับทางมิลาดเรานะครับ เพราะว่าลำโพงก็มีปัญหาแล้วอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันของวิทยุเนี่ยค่อนข้างจะโบราณมากนะครับ แต่สำหรับวันนี้ครับผมติดตั้งวิทยุตัวใหม่เป็นอัลพายเข้าไปในระบบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าคุณภาพเสียงจะเป็นขนาดไหนครับผม ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในรถ Ferrari คันนี้แล้วนะครับ ซึ่งนะครับคันนี้ก็คือติดตั้งลำโพงนะครับเป็นลำโพง Flux ของเรานั่นเอง Neo นะครับซึ่งผมบอกได้เลยเหมือนลำโพงตรงรุ่นมากๆ เพราะว่ามันเข้าได้แม้แต่น็อตเดิมของมันเลยนะครับสำหรับ Flux Neo รุ่นนี้กับ Ferrari รุ่นนี้นะครับแล้วนี่ครับเจ้าตัววิทยุอัลพายนะครับเปลี่ยนได้โดยใช้กรอบเดิมเลยนะครับรับรองว่าใช้งานง่ายๆนะครับเปลี่ยนง่ายๆเลยไม่ยากเลยนะครับสำหรับ Ferrari รุ่นนี้นะครับผมลองทำกับนั่นดูแล้วนะครับเด็กๆก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับถอยลำโพงตรงรุ่นขนาดก็เป็น หก นิ้วนะครับ tweeter อย่าอย่าใหญ่มากใส่ได้เลยนะครับซ่อนเข้าช่องได้เลยนะครับโอเคก็คันนี้คงไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเพราะว่าเน้นเพื่อไม่ให้ลำโพงมันแตกแล้วก็ฟังก์ชันเรื่องของการฟังเพลงผ่านบลูทูธนั่นเองซึ่งเจ้าอัลพายตัวนี้นะครับหนึ่งหกสาม อี บี ที ตัวนี้สามารถ pairing กับโทรศัพท์เราแล้วฟังเพลงผ่านมือถือได้ด้วยนะครับลองไปฟังเสียงกันดูครับ วันนี้เป็นเพลงทั่วไปไม่มีเพลงนั่นเลยพอดีลูกค้ารีบนะครับ นะครับคุณภาพเสียงที่เคยแตกๆนะครับ เป็นไงครับใสกิ๊กกว่าเดิมแน่นอน โอ้รายละเอียดดีมากนะครับ
จะเป็นดาวดวงใดที่ปลายฟ้า
หวานมากๆนะครับก็เป็นเพลงไทยเราช็อตสั้นๆนิดเดียวพอดูเบสครับ เป็นไงครับ โอ้โหกระหึ่มมากๆเลยนะครับโอเคก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ใช้ f สี่ สาม ศูนย์ แบบนี้รู้สึกว่าลำโพงเสียงบีบีแตกๆแล้วเรียนเชิญที่มิลาดได้ครับรับรองเราเปลี่ยนได้แบบมืออาชีพแน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปสอนวิธีการใช้วิทยุลูกค้าก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ครับผมสวัสดีครับ